จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 411.2
ข้าจะพิจารณาสิ่งที่พวกเจ้าพูด แต่ทว่า พวกเราจะต้องระวังให้มากถ้าหากจะต่อกรกับศาลาจินถิงซาน ท้ายที่สุดแล้วสำนักต้วนหลินของพวกเราก็ไม่ได้มีความสามารถและแข็งแกร่งเท่ากับพวกสำนักใหญ่ในโลกยุทธภพ ท่านปรมาจารย์ได้โปรดอย่ากังวลไปเลยขอรับ พันธมิตรกำจัดปีศาจได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว พวกเราจะต้องทำมันสำเร็จอย่างแน่นอน และเมื่อถึงเวลาต่อสู้จริงๆท่านปรมาจารย์อาจจะไม่ต้องพึ่งพายาเพิ่มพลังปีศาจซะด้วยซ้ำขอรับ พวกเราก็แค่ตกลงร่วมมือกับพวกเขา รับรองได้การปิดล้อมศาลาจินถิงซานในครั้งนี้จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ท่านบรรพบุรุษดูแลตัวเองด้วยขอรับ ท่านบรรพบุรุษดูแลตัวเองด้วยขอรับ ศิษย์พี่ใหญ่ พวกเราควรจะแจ้งเรื่องของการแยกดอกบัวทองคำออกจากร่างโลกุตรกายให้ท่านปรมาจารย์ทราบดีไหมขอรับ ในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักต้วนหลิน ข้ามีหน้าที่ดูแลจัดการสำนักในตอนนี้ ผู้อาวุโสทั้งหลายยังคงเก็บตัวฝึกฝนตัวเองอยู่ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแบกรับหน้าที่นี้เอาไว้ ถ้าหากพวกเราจะบอกเรื่องนี้แก่ท่านปรมาจารย์ พวกเราก็ควรจะทำแบบนั้นหลังจากที่จัดการกับพวกศาลาจินถิงซานได้แล้ว ข้าเห็นด้วยนะ ข้าเองก็เห็นด้วย
ข้าเองก็เห็นด้วยเช่นกัน
อายุไขขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ของท่านปรมาจารย์ใกล้จะมาถึงทุกที การแยกดอกบัวทองคำออกจากร่างโลกุตรกายมันก็มีแต่จะทำให้ท่านปรมาจารย์ได้ตายเร็วขึ้นซะเปล่าๆ เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา ในตอนนี้สำนักต้วนหลินก็คงจะต้องใช้เพียงแค่วิธีนี้ได้เท่านั้น นอกจากนี้เหล่าสาวกทั้งหลายของสำนักต้วนหลินทุกๆคนจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำการทดลองในการตัดดอกบัวทองคำออกจากร่างโลกุตรกายเด็ดขาด แม้กระทั่งการพูดถึงเรื่องการตัดกลีบดอกบัวทองคำก็ห้ามไม่ให้มีใครพูด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัดสินชะตาชีวิตของสำนักต้วนหลินว่าสำนักต้วนหลินของพวกเราจะเป็นที่เฉิดฉายและได้รับการยอมรับในโลกยุทธภพหรือไม่ หลังจากนั้นยามค่ำคืนณบริเวณทางทิศใต้ของศาลาจินถิงซาน ข้านั้นนึกไม่ออกและไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าท่านปรมาจารย์สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ดาบพลังงานนั่นมีพลังคำสาปที่แข็งแกร่งของเครื่องรางอยู่แท้ๆ แม้แต่ยอดฝีมือจากสำนักเซียนสวรรค์เองก็ยังยากที่จะสามารถลบล้างคำสาปนั่นได้ ท่านผู้อาวุโสฟานแม้แต่ท่านก็ยังไม่เข้าใจ แล้วข้าจะไปเข้าใจได้อย่างไรกัน ข้านั้นได้ตรวจสอบเส้นพลังลมปราณทั้งแปดขององค์หญิงยงหนิงแล้ว ข้ามั่นใจดูเหมือนว่าเส้นพลังลมปราณของนางทั้งหมดจะหายดีราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น นี่มันช่างเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากที่อาการบาดเจ็บพลังลมปราณของนางในตอนนี้ฟื้นฟูกลับมาได้ ถึงแม้ว่าอายุของข้าจะน้อยกว่าท่านปรมาจารย์ก็เถอะแต่ข้าก็เป็นคนที่มีความรู้มากพอข้าเผชิญไปแล้วทั่วทั้งยุทธภพ ข้าไม่เคยเห็นไม่เคยพบเจอวิธีการรักษาที่วิเศษแบบนี้มาก่อน ผู้อาวุโสเหลิง ในตอนนั้นเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่หรอกเหรอ และเจ้ารอดชีวิตมาได้อย่างไรกันล่ะในตอนที่เจ้าทำลายร่างกายของตัวเองในตอนนั้น เจ้าตาแก่ฟานพูดแบบนี้นี่เขากำลังจะสื่อถึงอะไรกันแน่ นี่พวกเจ้าสองคนคิดว่าท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินติงซานเขาได้เก็บซ่อนพลังของตัวเองเอาไว้มากมายขนาดไหนกัน ถ้าหากมองดูอย่างผิวเผินพลังวรยุทธ์ของท่านปรมาจารย์อยู่ที่ขั้นเสินถึงเพียงเท่านั้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าก็ยังคงคิดว่าพลังวรยุทธ์ของเขายังคงอยู่บนจุดสูงสุดของผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ พวกเจ้าทุกคนก็เห็นกันแล้วไม่ใช่หรอกเหรอ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของท่านปรมาจารย์นั้นยากแท้จะยังถึง ข้าละอดคิดไม่ได้เลยจริงๆว่าพลังของเขาจะอยู่ในขั้นที่9แล้ว พวกเจ้าทั้งสองคนไม่คิดแบบนั้นบ้างเลยหรือไง <laughs> พูดตามตรงเลยนะก่อนหน้านี้ข้าเองก็มีความคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังคงมีความสับสนอยู่ เหตุใดท่านปรมาจารย์แห่งศาลาจินติงซานถึงไปได้ไกลขนาดนั้นแล้วแต่ยังเสแสร้งว่าตัวเองมีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นเสริญถึงด้วยกันล่ะ ทำไมท่านปรมาจารย์ถึงไม่ใช้พลังทั้งหมดของตัวเองจัดการกับศัตรูของศาลาจินติงซานให้หมดกัน ถ้าหากตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปก่อนจนถึงตอนนี้ก็จะไม่มีพันธมิตรกำจัดปีศาจเกิดขึ้น ศาลาจินติงซานก็ไม่ต้องตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ ดอกบัวเก้ากลีบ เรื่องนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้ท่านปรมาจารย์ยังได้แบ่งวิธีการตัดดอกบัวทองคำออกเพื่อการฝึกฝนออกมาให้ทุกคนรู้ นั่นมันหมายความว่าเขาเองก็หาวิธีจะฝึกฝนไปถึงขั้นที่9ด้วยเช่นกัน ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลอยู่หรอกนะ แต่เจ้าจะอธิบายอย่างไรกันล่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์หญิงหยงหนิง ไอ้ตกเกินนี่ เฮ้อต่อให้ข้ารู้ข้าก็ไม่บอกพวกเจ้าหรอก ท่านผู้อาวุโส แล้วเจ้าล่ะ เอานะอย่ากังวลไปเลยนะ ถึงแม้ว่าข้านั้นจะอายุมากกว่าเจ้ามากแต่ถึงยังไงซะในศาลาจินถิงซานอันกว้างใหญ่แห่งนี้ก็มีเพียงข้านี่แหละที่จะสามารถพูดคุยและให้คำปรึกษากับเจ้าได้อย่างสบายใจ ทำไมคำพูดของเขาถึงทำให้ข้าขนลุกแปลกๆเขาคงจะไม่ใช่ต้องการนมน้าของข้าหรอกใช่ไหม ตอนนี้ยิ่งอยู่กัน2 ต่อ 2อยู่ด้วย คือว่าข้ามีอะไรบางอย่างที่ต้องไปทำ หัวหูจึงพยายามจะฝึกฝนตัวเองเพื่อผลิดิบดอกบัวขั้นที่3ข้าจะต้องช่วยนางในการฝึกฝน อ้าวท่านผู้อาวุโสหัว อย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังคิดอยากจะชดเชยความผิดของตัวเองในวัยเยาว์ของเจ้านะ ไปซะแล้วไปหมดแล้ว นี่ถ้าหากว่าข้าอายุน้อยกว่านี้สัก200 ปีแล้วก็ ใครมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น เจ้าเป็นใครกันบังอาจมากเลยนะที่กล้าเข้ามาบุกรุกในดินแดนแห่งนี้ โอ้โห รวดเร็วอะไรเช่นนี้ จะไปไหน คิดว่าจะหนีได้งั้นหรือ อยู่นั่นเอง นี่คิดจะพยายามล่อเสือออกจากถ้ำอย่างนั้นสินะ เจ้าคิดว่าจะสามารถหลอกข้าได้อย่างนั้นหรือ ข้ามีประสบการณ์มากพอในการใช้ชีวิต ข้ากลับก่อนก็แล้วกัน ทำไมพวกเราถึงไม่มาคุยกันก่อนล่ะท่านผู้อาวุโส เจ้าเป็นใครกัน ข้าน้อยคือลูกศิษย์ของสำนักเจิ้งซาง ข้ามีนามว่าเฟิงหลิว